เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Minecraft Beyound Depth ซึ่งเป็น mod ที่เรียกได้ว่าผมอยากจะเล่นก็พอสมควรนะเพราะมัน mod มันสนุกมากเลยนะผมสำหรับซีรีส์ที่แล้วซีรีส์ Better Minecraft นะครับผมเหตุผลที่มันจะต้องยุติลงไปเป็นเพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมมัน พื้นที่เต็มนะผมเลยต้องเอาไปล้างเครื่องนะมันอัปเกรด เอส เอส ดี ไม่ได้นะครับก็เลยต้องเอาไปล้างเครื่องนะแล้วพอล้างเครื่องก็นั่นแหละครับก็จะทำให้ โลกหรือว่า mod มันหายไปนะนี่คือตัว mod ที่ผมโหลดมาใหม่นะเนี่ยแบบไอ้ Curse Forge อันใหม่นะครับ ผมก็ได้เออถือวิทยาศาสตร์แล้วนะผมก็เลยเล่น mod ใหม่ไปเลยก็คือเล่น mod ทางด้านของ Beyound Depth เลยนะครับผมแล้วก็ทิ้ง Better Minecraft ที่อยู่ในเบื้องหลังนะครับผมก็อย่าลืมไปดูให้ครบทั้ง สิบห้า คลิปแล้วกันนะผมไปพูดพร่ำทำเพลงมากพอแล้วครับเดี๋ยวเรา single player กันเลยดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อโลกว่า off game แล้วกันนะ A O F G A M E เฉยๆนะครับ off game เฉยๆเลย แล้วก็จะเปิด ทางด้านของ bonus chest ไว้นะผมเพื่อที่เราจะได้มีของ ตั้งแต่เนิ่นๆนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไป อะไรวะเนี่ยมาโผล่ท่ามกลางป่าเลยครับ โหมุมมองตัวละครเป็นแบบนี้ด้วยว่ะเดี๋ยวผมปรับมุมมองให้มันเป็นมุมมองปกติก่อนนะครับผมก็คือวิธีการปรับก็คือต้องกด เอฟ หก นะ นี่มุมมองจะเป็นปกติแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ยหมูมีสวานน่าใกล้ๆเลยครับ ว้าวสุดยอดสุดยอด โอเคดีไม่ดีเราจะเจอกับ Amuti of Sunbird นะครับผมซึ่งเป็นบอสนกที่เคย ผมเคยปราบอะไรใน ซีรีส์ที่แล้วนะผมเอ้ยเหมือนเราได้หนังสือ Animal Dictionary ด้วยครับ นี่ครับ โอ้ได้ achievement ด้วยว่ะ Advancement Alex Mob นะครับผมมันจะเป็นการบอกของว่าสัตว์แต่ละชนิดทำอะไรได้มั่งนะครับผมก็ถือว่า เป็นเรื่องดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราจะเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้ครับ ไปข้างล่างโอ้ยจ้า ผมเปิด bonus chest ไว้อะมันอยู่ไหนอะ ไม่น่ามีว่ะโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว bonus chest ครับผม โอ้ มีกระเป๋าด้วยเช็คเคอืมบอกเลยว่าโคตรอย่างเซียนนะผมโอเคผม มาผมใส่กระเป๋าไว้ใน bag แล้วกันนะนี่ช่อง bag นะเป็นช่องหลังนี่กด B เพื่อเปิดกระเป๋านะช่องมันยังน้อยอยู่เพราะมันกระเป๋าเริ่มต้นนะครับ ในหีบก็มีสิ่งที่เรียกว่าถุงตดนะผมเหมือนจะเป็นเอาไว้ใส่บริเวณหัวนะเนี่ย ที่มีเสียงตดด้วย แล้วก็ของอย่างอื่นก็มี pickaxe ครับผมแล้วก็ท่อนไม้แล้วก็ แอปเปิลที่เก็บมากินประทังไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับหมู่บ้านตอนไหนนะ เก็บทอดไปด้วยแล้วกันผมจะเก็บของไว้ในหีบแล้วกันเอ้ยเก็บของไว้ในกระเป๋าแล้วกันนะผม ผมจะลองไปทางทิศเหนือดูแล้วกันนะผมเผื่อจะเจออะไรนะเนี่ยระหว่างทางผมก็จะพยายามเก็บของไปด้วยนะอย่างเช่น เก็บพวกอุ้ยเก็บพวกหญ้าครับผมเพราะว่า เราจะได้เอาซีดมาครับมาทำเป็นขนมปังนะ เดี๋ยวผมจะลองไปทาง biome savanna ดูแล้วกันนะครับผมเผื่อมันจะมี หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะผมเชื่อว่ามันน่าจะอยู่แถวๆ biome savanna เนี่ยแหละผมรู้สึกนะเพราะว่าข้างหน้าตรงไปแล้วมันเป็นทะเลทรายนะดูดิอ้าวเฮ้ย ผมเจอกับ Amuti of Sunbird เลยว่ะดูดินั่นครับเห็นไหมที่มันเป็นควันๆอยู่อะ ผมอยากเจอหมู่บ้านก่อนนะว่าผมเล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งนะผมไม่ชอบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยพวกนกอาทิตย์ครับผม เป็นลูกน้องของ Amuti of Sunbird นะ เออแล้วก็ในคอมเมนต์ผมเห็นน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าหากว่าเราฆ่าบอส Amuti of Sunbird แล้วเราก็เอาหน้ากากเราใส่หน้ากากของพวกมันนะผมแล้วก็เข้าไปแลกเราสามารถ เข้าไปแลกของกับพวกมันได้นะ แลกของกับตัวบอสอะซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะผมแล้วก็ลูกน้องของมันนี่ค่อนข้างตีค่อนข้างแรงนะผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งนะ พยายามเดินผ่านแล้วกันไม่น่าสนใจหรอกมั้ง เชี่ยเอ้ย วิ่ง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  โว้ยโว้ยหูตีโคตรแรง เชี่ยแล้วไงเชี่ยแล้วไง อุ้ยเจอ potato ครับผมไม่ใช่ tomato ไออะไรวะมะเขือเทศครับขุดมาด้วยไม่ไหวไม่ไหว ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน ผมจะหนีลงน้ำแล้วกันเผื่อเผื่อรอดนะ นี่ไงงั่งตามกูไม่ทันเดียไก่ พวกไก่เอ้ย ไปครับเดี๋ยวผมขึ้นบนนี้แล้วกันอุ้ยอะไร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  เชี่ยน แม่งเอ้ยกูตายเลย จังหวะนี้ก็ time lapse แล้วกัน มาตอนนี้ผมเดินมาถึงจุดที่เราจะต้องเก็บศพแล้วนะนั่นตรงนั้นครับอีกร้อยบล็อกเพราะฉะนั้นจะโดดลงน้ำเลยครับเป็นอควาแมนพุ่งเหลาเป็นจูนิโมยืด มา ผมโดนดาวตีแน่เลยเมื่อกี้ครับผมเพราะดาวใน mod นี้มันตีค่อนข้างโหดนะพวกซอมบี้พวกอะไรที่เป็น mod ธรรมดาแม่งตีโหดหมดแล้วนั่นไงดูดิ ขี้แม่งยืนหน้าโง่อยู่ครับผมต้องรีบแล้วตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย duck เป็ดว่ะเฮ้ยยา ชิบหายโดนมันตีอีกแล้วว่ะ ลงไปเลยหน้างั่งเอ้ยโอเคผมจะรีบเก็บ ร่างของผมแล้วกันนะนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เก็บ สิวะโอเคได้แล้วได้แล้ว วู้โอเค โอเคยังรอดอยู่ไปผม ไปฝั่งนี้ต่อแล้วกันนะครับ เฮ้ยตรงนี้เหมือนเป็นคล้ายๆกับอะไรวะเนี่ย Badland ว่ะ มันเหมือนมีสิ่งของซากอะไรตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันนะนี่ตรงนี้ mark ไว้ก่อน ผมจะ mark ไว้แล้วกันนะนี่ตรงนี้ อุ้ยเราเดินทางมาถึงแล้วครับมันเหมือนจะเป็นแคมป์ผู้ลี้ภัยนะ อะไรวะเนี่ยมีช่องลงไปด้วยครับคล้ายๆกับเป็น dungeon dungeon นะครับ ข้างล่างเหมือนเป็น หินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลยว่ะ เฮ้ยแต่ว่ามี sugar cane ครับผมซึ่งเราสามารถเอามาทำสิ่งที่เรียกว่ากระดาษกับ sugar ได้นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะครับเก็บไว้โอ้เจอโหลครับ อืมเฮ้ยแล้วเนี่ยตัวอะไรไม่รู้ครับ ปูเสฉวนครับ What the fuck แม่งเอ้ยตีไม่เข้าโอ้ยบุ๋มตีโคตรแรงเลย ผมต้องหาที่นอนก่อนมาตอนนี้เมื่อกี้ผมไปขุดที่นอนจากไอ้พวกนี้แล้วนะเนี่ยพวกเต็นท์พวกเนี้ยเดี๋ยวหาที่นอนก่อนแล้วกัน ผมจะขุดเข้าไปนอนในนี้แล้วกันนะ เนี่ยในโพรงเนี่ยครับ โอเค มาขุดรูแล้ว เผื่อเราจะได้มีโอกาสรอดครับเดี๋ยวผมเตรียม torch ปักก่อนมืดชิบหายโอเค ตอนนี้อาหารเราหมดแล้วว่ะผมต้องพยายาม รีบหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะห้องนอนเลย แม่งนอนไม่ได้อีก monster เวเลย เอาแล้วไงผมว่าขุดดิ่งลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะโอเคประมาณนี้แล้วกันผมไม่อยากจะขุดลึกมากนะประมาณนี้น่าได้นะเดี๋ยวลองนอนดู ไม่ยัง monster อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอาผมจะขุดลึกไปเรื่อยๆแล้วกันมา เอาปักทอดไปหน่อย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนอนเลยมาโอเคนอนได้แล้วอืม sweet dream ว่ะฝันหวานนะครับนอนเป็นครั้งแรกใน โลก off game เออผมลืมบอกว่าใน mod นี้เนี่ยเราไม่สามารถนอนแป๊บเดียวให้มันเช้าได้มันนี่ครับสังเกตมันจะมีนาฬิกาอยู่มุมขวาบนนะคือเราต้องรอให้มันเป็นตอนเช้านะถึงเราจะตื่นนี่ นี่ครับตื่นแล้วเห็นไหมเราต้องรอให้เราเป็นตอนเช้าถึงเราจะตื่นนะครับ เฮ้ย creeper โอ้เหี้ยดีนะที่ผมมีบล็อกขวางอยู่อ่ะ งั้นผมตานไปแล้วนะครับโอ้เกือบไปแล้วว่ะ เชี่ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะโครงกระดูกผีนะหน้าผีหนีดีกว่า นี่หน้าผีนะเฮ้ยแล้วก็มีสิ่งเรียกว่า The Destroyer Zombie ด้วยนะครับ ดูดิ Mutant Zombie นะครับแต่เป็นแบบ ถือกระบองโง่ๆนะบุญนั่นเหมือนเป็นปราสาทนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าคือปราสาทอะไร อุ้ยอุ้ยสวับโอเค เราได้ waystone แล้วครับผมนี่โอเคที่แรก พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะถ้าผมจะไม่ผิดว่าตามต้นไม้มันจะมีเบอร์รี่อยู่ครับเนี่ยต้นไม้พวกเนี้ย เนี่ยมันจะมีเบอร์รี่อยู่ครับแต่ว่าต้นนี้เหมือนว่า ดวงซวยไม่มีว่ะเชี่ยแล้วไงโอ้เร็วๆหน้ากูเทาแล้วเนี่ย ต้องรีบหาอาหารก่อนครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเบอร์รี่นี่ครับเบอร์รี่เนี่ยที่ผมบอก นี่ไงโอเคกินเลย นิดเดียวก็เอาวะมันได้เยอะอยู่นะ เพิ่มก็เยอะอยู่นี่เก็บมาเลย โอเค โอเคโอ้ เรียบร้อยหน้าหายเทาแล้วครับเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นคลังอะไรสักอย่างมีหีบด้วยนะครับ โอ้ชุดเกราะหนังใส่เลยอือหืออย่างไรก็อุ้ยแล้วก็กางเกงครับผม ผมรู้ทั้งหมดแล้วกันนะบูได้เหล็กด้วยหกก้อนอุ้ยนี่ผมทำ pickaxe ได้เลยเนี่ยแต่ตอนนี้เราเจอกับบ้านแห่งทองแดงครับผม copper part แรกก็อาจจะค่อนข้างลำบากนี่เพราะว่าเราต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะผม นี่ไงทางเข้า โอเคมาผมเข้ามาแล้ว มันน่าจะมีหีบนะผมว่า เนี่ยตรงเนี้ย ไปกันต่อดีกว่าตรงนั้นเหมือนมีปราสาทด้วยครับผมแล้วก็มีบูลาวา ฮึบโอเค นี่ครับผมคล้ายๆกับเป็นปราสาทของอะไรสักอย่างนะ ทางเข้าไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะขุดเข้าไปครับ มีบาเรลอ่ะ โอ้นี่ขนมปังครับผมโอเคเราไม่อดตายแล้ว อย่างน้อยก็ช่วยประทังชีวิตได้อยู่นะครับ พยายามกิน ฟื้นฟู เอช พี เข้าไว้ โอ้ย Cursed Armor อะไรวะเนี่ย Cursed Armor เวรแล้วผมหนีก่อน คืออะไรวะ เป็นภูตภูตผีเฝ้าถ้ำนะครับโอ้โหโอเคโอเคโอเคผมพยายามจุกหนีก่อนนะ มาบล็อกทางเป็นไง body block ผมจะขุดแคมป์ไฟพวกนี้ไปด้วยนะครับผมเพราะมันจะ drop ถ่านนะนี่ไงนี่นี่หีบนี่หีบนี่ นี่หูได้แล้วเนี่ย O I ว่ะ Legend Say This อะไรสักอย่างนะผม Sandstorm โอเคเก็บมันด้วย เป็นลูกกระตาอะไรสักอย่างนี่ครับผมได้ Advancement ด้วยนะครับผม Fortune Seeker แม่นึกว่า Bum Seeker นะไม่ใช่นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผม craft pickaxe เหล็กเลยแล้วกันนะ Crafting Table ก่อนครับ ไม้เรียงอย่างนี้ โต๊ะครับ วางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้โอเค pickaxe เหล็กครับผมได้แล้ว เออแล้วผมก็ลืมบอกอย่างหนึ่งใน mod นี้มันไม่สามารถ craft อุปกรณ์หินได้นะครับ นั่นแหละเฮ้ยได้หรืออะไรวะเนี่ย Quest Book ครับผมหู หู quest อะไรวะเนี่ย Survival Needs แล้วก็ Gear Upgrade ครับผม Gear Upgrade พร้อมกับ Under Garden แล้วก็ Movie ที่มี สัตว์ต่างๆมากมาย มีทั้ง Frost Maw หูแล้วก็นี่ครับผมนี่ที่ผมบอก Sunbird นะ ระหว่างนี้ก็สำรวจยาวๆครับผม ไอ้ Curse Armor นี่ก็ปล่อยมันตามไปนะ ไป ผมจะพยายามหาหมู่บ้านให้เจอแล้วกัน เชียร์แล้วไงที่ยังไงท่านผู้ชม ผมโดนตาม เวแล้วเต็มไปหมดเลยครับ แสงสว่างพวกนั้นผมก็นึกว่าเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จริงไม่ใช่นะมันเป็นแค่คบเพลิงนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อัศวิน อัศวินอะไรวะ โอ้เชี่ย Fallen Knight เหรอตัวอะไรกัน น่ากลัวเป็นบ้าน่ากลัวเป็นบ้าวูมี creeper ทะเลทรายด้วยว้าว กูจะว้าวทำไมเนี่ยหนีก่อน มีผีด้วยผีผีบินได้ ไม่เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว ผมดู map ไม่ได้นะครับ โอ้ skeleton skeleton เวแล้วไงหุยหีบครับ โอ้ Cursed Armor อีก เวแล้วเวแล้วเวแล้ว ไม่โคตรน่าขนลุกเลย เฮ้ย โอ้เต็มเลยโอ้ยิงเฉียวหน้าเลยครับอุ้ยมี hay bale เต็มเลยผมขุดไม่ได้นะผมหาที่ <laughs> หาที่พักพิงก่อนเราต้องหนีให้สุดกำลังเฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ เชี่ยหมาหมายักษ์ เปิด map ดูแล้วกันนะครับเรามีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงไหนบ้างวะเนี่ยไม่มีเหี้ยเลยเลยครับ ผมขอไปที่ผู้คำหยาบด้วยนะเจอโหลครับ ตอนนี้ก็หืมสากกำลังหนีแล้วทุบโหลไปด้วยเลย ได้ของมาค่อนข้างจะเยอะจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบ Spider Eye ครับผมแล้วก็มีอะไรวะเนี่ย มวลมหากองทัพ monster เต็มไปหมด อะไรกัน นั่นอะไรวะ ข้างหน้าครับคืออะไรอ่ะ เป็นคบเพลิงอยู่นะ น่าจะใช้หลบภัยได้นะ แต่ว่ามันมีไอ้เจ้า mutant ซอมบี้อยู่ว่ะ มาโดดน้ำ โอเค ทำไมมันดักทุกอ้อมันดักทุกที่เลย ตรงนี้เป็น อ๋อ แคมป์นี่อีกแล้วครับผม เป็นทางลงไป dungeon dungeon นี่อีกแล้วนะครับ อะไรอ่ะนั่นนั่นคืออะไรอ่ะ คืออะไรครับไอ้นี่ เฮ้ย เป็นทางลงไปใต้ดินว่ะ เฮ้ยโหมีเหล็ก มีแร่ครับผม โอ้ย ตัวอะไร โอ้ยเฮีย แม่งกูจะนอนพักไม่ได้เลยเรื่องไงวะเนี่ย โอเค ผมหนีออกมาแล้วก่อนแล้วกันนะผมอะไรวะเนี่ย มี mini skeleton ด้วยอ้า โอ้ยวิ่งโคตรเร็ว ผมต้องหาที่หลบภัยนะ โอเค ลงมาใต้ดิน ลงมาใต้ดิน ปิดทางไว้ ปิดทางไว้ โอเค ปิด โอเค เฮ้ย ปิดไว้ครับ ปิดไว้ ปิดไว้ มา เชี่ยกูรอดแล้วไอ้สัตว์ ปิดไว้ครับ มาอุดอุดอุดโอเค ปิดแล้ว อะไรวะเนี่ยมันจะทะลุออกมาอีก เท่านี้ครับผม รอดแล้วเว้ย มันเหมือนเป็นเหมืองนะครับผมที่นี่ มีหีบด้วยว่ะ อู้มี Lunar Stone สองอันนะผม แล้วก็ สิ่งที่เรียกว่า อะไรวะเนี่ย Aether Core นะผมคล้ายๆกับธนูนะอืมผมจะเก็บให้หมดแล้วกันของพวกนี้ เดี๋ยวรูดใส่ในกระเป๋าให้หมดเลย มาเดี๋ยวผมว่าผมจะนอนที่นี่ก่อนแล้วกันนะ อืม แล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อครับผม ผมว่าร้อยเช้าก่อนจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะ นอนได้ไหม โอเค นอนได้แล้ว มา เออ อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอก ผมจะต้อง เดี๋ยวผมจะ craft สิ่งที่เรียกว่าทวนบัลลังก์ด้วยนะ ผมเป็นอาวุธที่ ทรงพลังในที่สุดในตอนต้นเกมนะผมนี่ จะ craft ให้ดูเลย แล้วก็วางแบบนี้ครับผมวางคล้ายๆ pickaxe นะ แล้วก็วาง iron nugget ไว้ตรงนี้ครับผม นี่เราจะได้สิ่งที่เรียกว่าคล้ายๆกับทวนบัลลังก์นะ ก็คือทวนนั่นเนี่ย นี่ ทวนมันจะระยะโจมตีมาประมาณสี่บล็อกนะผมนี่ครับ attack range สี่ แล้วก็ damage อยู่ที่ damage เก้านะผม แล้วก็ความเร็วในการฟันอยู่ที่ medium ก็คือประมาณ หนึ่งจุดสอง นั่นเอง อืม อาจจะไม่ค่อยเร็วมากนะผม แต่ว่า แต่ก็จะไม่ได้เร็วเท่ากับดาบนะ มาดูซิว่าตอนนี้ข้างนอก ข้างนอกยังไม่เงียบว่ะ เชี่ย monster เต็มเลย อืม ผมคิดว่าได้เวลาฟาร์มครับ ผมเรียกว่าฟาร์มจะจัด โอ้โหบอกเลยว่าได้ Monster Hunter แล้วนะ อืม โคตรอย่างยอดเยี่ยมไปยืนแอบอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ย โอเค โอ้หมดแล้วว่ะ อุ้ยเราได้สิ่งที่เรียกว่า Dark Metal ดีกว่านี่ครับ Dark Metal เหมือนจะเอาไป craft เป็นพวกชุดเกราะแข็งแกร่งได้นะผม เพราะฉะนั้นเราก็เก็บไว้เหมือนกันนะ นี่ แล้วก็อย่างหนึ่งผมเห็นว่ามันมีฐานเต็มแล้วนะผมในเหมืองนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ขุดแร่กันก่อนแล้วกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ รุ่งอรุณอันใหม่ รุ่งอรุณในวันใหม่นะครับโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยแหลกจัด โดดโลกแล้ววะเนี่ย โอเคโอ้ลืมไปว่าอยู่ใกล้ๆกับปราสาทนี้เลยนะ ไปครับ แต่ว่าเราขึ้นไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น ไป ภารกิจยังคงเหมือนเดิมก็คือการตามหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอสิ่งที่เรียกว่า Fortress of Servitude ด้วยว่ะ แต่เป็นแบบ Dark Metal นะครับผม คล้ายๆกับเป็นลานประลองนะผมที่ผมไปเห็นในรีวิวมานะ นี่ มันจะเป็นคล้ายๆกับลานประลองลอยฟ้านะ แล้วมันจะมีบล็อกตรงกลางที่สามารถกดเพื่อท้าดวลได้นะผม มันก็จะมี monster แต่ละ wave แต่ละ wave แต่ละ wave มาให้เราปราบนะ แล้วก็ถ้าเราปราบจนหมดนะครับ เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่ากุญแจแห่งปีศาจนะ มันสามารถเอามาคลิกขวาที่หีบโล่งๆ แล้วก็เปิดมันก็จะได้ของดีนะผมมากมายนะ นั่นแหละ เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอหมู่บ้านเอ็น villager แล้วเยอะข้างหน้าครับ นั่นไง เฮ้ยจระเข้เชี่ยผมเกือบเดินไปแล้วครับผมจระเข้นี่คือบอกเลยว่าเป็นตัวอันตรายมากเลยเนี่ย ยิ่งเป็น alligator นะผมนี่ นี่ไงอะไรวะเนี่ย ยีฮาวเต็ด what the fuck หมู่บ้านยีครับผม มันเขียนว่ายีว่ะ เป็นบ้านที่มีกระดาษว่ะ loot เลย แล้วก็หมวกครับผมใส่ด้วย โอเค อย่างน้อยก็มีชุดเกราะหนังไว้ป้องกันตัวนะ เวลาล้มอะไรจะได้ไม่เจ็บมากครับ คล้ายๆคล้ายๆใส่ชุดหนังยางนะ นี่ก็มีหมวก cowboy hat ว่ะ what the fuck ใส่เลย สวม อืม cowboy hat ว่ะ เป็นหมู่บ้านคล้ายๆหมู่บ้านผีนะ หมู่บ้านร้างนั่นแหละ อืม ซึ่งแม่งก็ไม่ใช่หมู่บ้านที่กูตามหาอยู่ดีว่ะ หาต่อไปครับ เดี๋ยวก็เจอ เฮ้ยท่านผู้ชมผมดูใน map เหมือนผมเห็นว่านี่จะลักษณะคล้ายๆกับหมู่บ้าน villager ว่ะ เดี๋ยวผมลองไปดูแล้วกันนะ เนี่ย อยู่ก็ค่อนข้างไกลแหละผมอยู่ตรงเนี้ย mark ไว้แล้วกัน mark วอลเบิร์ดนะครับ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราเข้ามาในอาณาเขตแห่งทุ่งหญ้าแล้วนะผม เหมือนว่าน่าจะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะผม นั่นไง ชาวป่านะ ใส่ชุดเหมือนยับบัดับบดูเลยครับ การ์ตูนเรื่องหินฟลินสโตนนะผมใครไม่เคยดูก็ไม่ต้องยกมือนะ เพราะการ์ตูนมันค่อนข้างเก่านะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีบางอย่างกำลังจับจ้องมาที่ผมว่ะ นี่ครับมันมีคำเขียนอยู่ เวละเวละ ผมพยายาม loot ของให้ได้นะผมเข้าบ้านดีกว่า โอเค ผมเข้าบ้านหลังนี้แล้วกันนะ นี่ มีสิ่งที่เรียกว่า Stone Cutter ครับ แล้วก็หีบ หูเหล็ก ว้าว แล้วก็มีชุดเกราะโซ่ด้วยว่ะ ใส่ก่อนเลย โอเค ตรงนี้ก็มี brick ต่างๆมากมายนะครับ โอเค ผมพยายามหาที่นอนแล้วกันนะ นอนในบ้านนี้แหละ อืม ปลอดภัยดีนะ วางเตียงไว้เลย safe เรียบร้อย ผมจะไปหาบ้านสร้างแล้วกันนะ ผมจะไม่สร้างบ้านในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ดีกว่านะ ผมคิดอีกที เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อืมดูในป่าไปหน่อยนะผมผมก็แค่หาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพื่อที่จะ เวลาแบบมีอะไรก็จะได้เดินมาได้นะครับอือฮึ ผมจะหาแล้วกันว่ามันจะมีตรงไหนที่สามารถสร้างเป็นบ้านเราได้บ้างนะ ท่านผู้ชมครับผมเจอเกาะพาราดิสที่เราจะสามารถสร้างเป็นบ้านของเราได้แล้วว่ะนี่มันคือเกาะตรงนี้นะดูดิ อาณาบริเวณมันล้อมรอบไปด้วยน้ำนะครับผมแล้วก็ position ก็ค่อนข้างจะดีนะนี่มีเกาะกลางน้ำนะผม เราสามารถสร้างกำแพงล้อมล้อมรอบได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ผมควรจะต้องเก็บ sapling ไว้เยอะๆไว้ผม mark ตรงนี้ไว้แล้วกันว่าเป็นเกาะที่ผมจะไปนะนี่ ตรงนู่นประมาณหกร้อยกว่าบล็อกนะผมผมจะขุดไม้ไปแล้วกันนะเพราะว่าจะเอา sapling มันไปปลูกบนเกาะของผมนะครับ ผมเพราะผมไม่แน่ใจไงว่ามันเกาะเนี่ยบนเกาะเนี่ยมันจะมีแบบมันจะมีต้นไม้หรือเปล่านะเนี่ยเกาะตรงนี้นะครับ โอเคผมว่าผมจะขุดแร่ไป เท่าที่ได้แล้วกันนะเพราะผมขี้เกียจแล้วเดี๋ยวผมจะไปเจอทีเดียวบนเกาะนั่นเลยแล้วกันนะผมเกาะเนโรนี่เกาะที่อยู่ตรงนี้นะเห็นปะนี่ไงผมจะตั้งชื่อว่าเกาะ Paradise of of Game นะผมนี่ เพราะเป็นเกาะที่มันค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะไป ไปเจอตรงนู้นครับ โอ้โหตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณเกาะที่เราจะทำการสร้างแล้วว่าดูดิอือหือเรียกได้ว่าอาณาบริเวณค่อนข้างจะใช้ได้นะผมแต่ว่าระยะห่างระหว่างเกาะกับพื้นดินก็ค่อนข้างจะเล็กไปหน่อยนะแต่ว่าได้อยู่นะไม่เป็นไรผมไม่ค่อยซีเรียส ขอให้มันอยู่กลางน้ำก็พอ นี่โห โหค่อนข้างเกาะกว้างอยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะ ตั้งเตียงอะไรไว้ตรงนี้แล้วกันนะนี่ ผมว่าผมบอกเลยว่าวิวโคตรดีนะดูดิมองไปตรงนั้นก็เห็นภูเขาเมาท์รัชมอร์นะผมแล้วก็ ทางนั้นก็ยังเห็นพีระมิดแห่งกีรูมาตันด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น โครงกระดูกนะอบอกเลยว่าวิวอย่างดีแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นปราสาท อือฮึ บอกเลยว่าวิวโคตรดีนะเดี๋ยวผมจะทำการ craft สิ่งที่เรียกว่าหีบก่อนแล้วกันนะ นี่หีบเอามาเก็บของไม่ใช่อะไร มันรกตัวมากเลยตอนนี้ ผมจะเอาตอไม้มา craft เป็น oak wood plank นะแล้วก็จะมาทำเป็นหีบ craft หีบแล้วประมาณสี่อันนะผมก็พอดีนี่ โอเคอย่างแรกรูดเก็บให้หมดก่อนเลยเหลือแค่พวกของอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวอ้อยนี่เดี๋ยวเราเราค่อยไปปลูกรอบๆเกาะแล้วกันนะผมนี่โอเคเต็นท์นี่ก็วางไว้สักที่แล้วกันนี่วางไว้ ให้มันดูสวยงามนะ แล้วก็ของที่เหลือก็เก็บเลยครับเก็บให้หมดโอเคผมว่าผมยอมเสียเหล็กเสียเหล็กสักส่วนหนึ่งเพื่อไปทำเป็นขวานก่อนแล้วกันนะเพราะผมจะตัดไม้นะครับ craft เลยขวาน iron axe เรียบร้อยได้แล้วครับ ตัดไม้รอบๆเกาะก่อนแล้วกันนะ โอเคท่านผู้ชมผมว่ามันเริ่มค่ำแล้วว่ะเดี๋ยวผมจะ ปัก torch รอบๆเกาะแล้วกันนะครับมาสักเก้าอันแล้วกันนี่เป็นสามสิบหกอันนะครับ ผมจะปักให้ทั่วๆเกาะก่อนนะแล้วเราค่อยมาจัดระเบียบเกาะกันใหม่ครับอุ้ยอะไรวะเนี่ย skeleton มันเกิดบนเกาะผมเฉยเลยไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้อืม เก็บไป ถ้าดูจากใน minimap ดูเหมือนว่า <laughs> เกาะผมเริ่มสว่างหมดแล้วนะ ตัวอะไรวะ เห็นในลูกตาว่ะ What the fuck ตัวอะไรวะเนี่ย ผม ขุดบล็อกไปต่อตัวก่อน เฮ้ย ชิบหาย เฮ้ย มันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้ว เชี่ยตัวอะไรวะ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย คือตัวอะไรวะ อ๋อเวนเวนเวนคืออะไรอ่ะ เวนแล้วครับเวนแล้ว เชี่ยตัวอะไรวะ ผมตัวอะไรไม่รู้ครับผมไม่แค่ลูกตานะ ผมแม่งตีผมติดสถานะมืดบอดด้วยครับ แม่งวิ่งเร็วด้วยเนี่ย หนึ่งสองสามโอเค แค่นี้น่าจะได้นะ อ่ะ กูกลัวไม่พอต่อเพิ่มแล้วกันนะ มา มาเจอกูหน่อย ธนูยิงได้ครับ ผมยิงสังหาร creeper ก่อนแล้วกันนะ เอาเชี่ยธนูหมด โอเคได้อยู่ ตัวอะไรวะเนี่ย ไหนอยู่ไหน Nightmare Stalker ครับเว้ย เชี่ยตัวอะไรวะ หน้าเป็นแพ้ครับผม มาดิ ตีฟรีเว้ย บอกเลยอย่างเซียน อืม เก็บไปครับ ดอกอะไรไม่รู้ด้วยนะ เป็นคล้ายๆกับเขานะ อะไรวะเนี่ย Dark Metal นะผมแล้วก็ Nightmare Claw อ๋อ เป็นกรงเล็บมันนะ เกาะก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยนะ เพราะว่ามันยังไม่มีกำแพงล้อมรอบนะผม โอเค ผมจะรีบนอนแล้วกันนะ ตื่นเช้ามาจะได้มีอะไรทำนะครับ โอเค เช้านี้ผมตื่นมาเดี๋ยวเรามา เอ้ย ผมไปสำรวจบริเวณรอบๆข้างนี้ก่อนแล้วกันนี่ นี่ครับผมบริเวณแบบรอบๆบ้านผมนะ เนี่ย อืม ผมจะลองไปสำรวจดูก่อนแล้วกัน ผมเจอโหลกลางทะเลทรายอีกแล้วว่ะ ขุดกลับไปด้วยแล้วกัน เนี่ยมันได้ของดีนะ โอเค ถึงแม้บางครั้งอาจจะไม่ดีมาก กูจะไม่ยีบว่า หุ้ย diamond เมื่อกี้เห็นแล้ว อูเฮิร์ส armor สองตัวครับผม มาแค่นี้ก็ไม่เว้นเว้ย ไม่ขนามือหรอก กากไก่เอ้ย ตายไป โอ้โห diamond ว้าว เจอ diamond แล้วครับ สามอันนี้ปูครับ นี่ผมครับ pickaxe ได้เลยนะเนี่ย pickaxe diamond นะครับ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วก็มีโหลอีกแล้ว ของก็ถือว่าก็ดีอยู่นะ โอเค ไปตรงปราสาทที่ก่อนแล้วกัน ขุดเข้าไปเลย โอเคมา โอ้ยมาล่อว่ะ สุดยอด เก็บรู้ได้หมดนะครับ แล้วก็มีหีบอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยอันนี้ก็เจอลูกตาของไอสตอมอีกแล้วนะ แคมป์ไฟครับ ขุดมาด้วย ตรงนั้นเหมือนมีบ้านคนว่ะ ผมจะลองไปดูแล้วกันนะครับผม นั่นข้างหน้าผมนะ มีปุ่มอีกแล้ว ไม่กล้าเหยียบนะ กลัวมันเป็นระเบิด มีบาเรลครับผม โอเค ตอนนี้เจออะไรมาคือรู้ให้หมดนะ ของเยอะแยะไปหมด อันนี้อะไรวะเนี่ย โอเค ได้อยู่ แล้วก็เตียงครับผม มีถ่านด้วย โอเค ขุดถ่านด้วยแล้วกัน ตรงนี้เหมือนมีแร่ว่ะ โอเค หุยหุย diamond diamond ขุดเลย ขุดเลย โอเค ตรงนี้เราได้มาสี่เม็ดแล้วครับผม โอ้โห diamond โคตรอย่างโชคดี แล้วก็ถ่านนะ เอ้ย ไม่ใช่ทอง แล้วก็ lapis ครับผม อือหือ โหอะไรวะเนี่ย ผมได้ smithing template มา Dune Armor Trim นะครับผม เป็นลายชุดเกราะนะ โอเค ผมว่าผมจะ mark เกราะผมเขียนว่า home ก่อนแล้วกันนะ นี่ เอาสีทองเลย ผมจะเขียนว่า home sweet home ครับ โอเค ผมก็สำหรับใครที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะผม โอเคก็ bye see you again next time แล้วเจอกันใหม่part หน้าว่าจะทำอะไรกันต่อไปสำหรับ part นี้ไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน อู้เย่ ไปแล้ว